งฝนตกแล้ว
เราไปบอกให้แทนเนี่ย
ฝนตกฝนตก
บอกพิธีกรเด้อ
ปกแปกปกแปก
บริปุกแปกแล้วปุบปับปุบปับ แห้งโลด สบายดีพี่น้องมื้อแรงจักมือ
ใช่ลูกมาห้ามได้ยินอยู่เสียงพลน่ะมาห้ามก็ตื่นตั้งแต่ตี 5
ไปปิดลมเลยฮะ
ปิดยัง
ไม่ลมแห้ง พายุสิตะ
เอาไปเปิดประตูเลยเนาะ ขอพ่อซ่องคนนี้เด้อ
อยากไปที่แม่คุณ
บ่มาแล้วบ่มาเพราะ ฝนตกลูกฝนตก หนาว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  เอา ฮะ โดยอย่าให้บุออกนอกเด้อลูกฝนตกเด้ออย่าน้องเปียกเด้อ เอาประตูขึ้นมาฝนสาดเข้ามา เอาประตูลง ไปบอกพ่อไปไปบอกพ่อไกลๆไปลูกไป ไปบอกพ่อเอาประตูลง นี่นะ พอดินลายเนาะอันเก็บมันสิแห้งทำได้บ่ฮู้ ตกซ้ำอัน พอดีอันแบบว่า บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตกแห้งก็โอ้ยบุญเขาเจ้ามื้อนี้ ทั้งบุญทั้งดองเลย
ยังพอจะไปช่วยเขา ฝนตกฝนตกไปทางนั้น จะเฮ็ดหยัง
หยังลูก
อย่าเฮ็ดหยังลูก
ให้ปิดตู้ บ่ปิดดอกลูก
ปิดแนวใด มันแจ้งแล้วบ่ปิดซะหน่อยพินมาซื้อของ
มันแจ้งแล้ว จังไหน เออจังไหนป้าลุงซื้อของได้นี่ลูก เล่นกระบุนะลูกเล่นกระบุ บุบ่หนาวบ่ ถามบุดูดูลูก รอบูบุรอบูบุอย่าเอาเสือขึ้นอย่าเอาเสือขึ้นมักบุมันหนาว มันจะเห็นนุนุเจ้านะมันจะเห็นนุนุเจ้า ฮะ โดย หอมหอมหอมดมก็หอมหอมหอม เอาจีหนังบ่ ໂອ້ຍ ບູມັນນັ່ງບໍ່ເປັນດອກ. ວ້າຍ ຝົນຕົກບໍ່ຕົກລົມເນາະ ມັນກະໜາວຕົວະ. ບູເຂົ້າມາ ຝົນຕົກນະ. ຮ້ອງມັນເຂົ້າມາລູກ. ຢ່າອອກໄປ. ຢ່າຫ້າມ ຢ່າອອກໄປນຳມັນເດີ້ລູກ. ບູ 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 ເຂົ້າມາ. ໂອ້ຍ ອ້າຍໃຫ້ເຂົ້າມານະ ບໍ່ໄດ້ຍິນບໍ່? ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເນາະ. ດູ ມາເຂົ້າ. ນົມໜາວ. ຮະ? ບັກຫຼ້າຢ່າອອກໄປໄດ້ລະ. ມາລູກມາ. ມາພີ້ລູກ. ບູ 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 ບູ. ມາ ຮ້ອງມັນມາລູກ ຮ້ອງມັນມາ. ບູ ບູ ເອະ ເອະ ເອະ. ນີ້ມັນມາແລ້ວລູກ ມາແລ້ວ. ນີ້ທາງຫຼັງຕານະ. ຢ່າອອກໄປ. ມັນໜາວ. ໂອ້ ພໍ່ຊ່ວຍໃຫ້ເຂົາຢູ່. ໄປຫາພໍ່ ຊວນໄປຫາພໍ່ໄປ. ພໍ່ໄປເລີຍເດີ້ພໍ່. ມັນກໍຄືຊົງຢູ່ນະ ແຕ່ມັນຊິມາແຮງມາຄ່ອຍຍັງບໍ່ຮູ້ນະ. ໜາວເດ້. ໄປນອນນຳປ້າເທນໄວ້ເດີ້ ນອນປ້າເທນໄວ້ລູກໄປ. ມັນໜາວນະ. ຫຍັງ? ຮະ? ໂດຍ ໄປນອນນຳປ້າເທນໄປ. ຢ່າແກ້ເສື້ອອອກ. ໄປໃສ? ຊວນບູໄປນອນໄປ. ໄປໂຮງທານນັ້ນ. ບໍ່ອອກໄປເດີ້ລູກ ບໍ່ອອກໄປເດີ້ ຝົນຕົກເດີ້ລູກ.
ປິດຫຼອດແດ່ເດີ້. ໄປຫຍັງ? ຫິວເຂົ້າເລີຍນີ້. ປີ້ງແດ່. ຄືບໍ່ມີຄົນກິນວ່າຕູດໄກ່.
ໄກ່ຕົວດຽວ.
ມັນກໍແຫ້ງມາກເລີຍ. ໂອ້ ແມງກະເມັດໃຫຍ່. ຢ່າອອກມາລູກ ຢ່າອອກມາ. ຫຍັບເຂົ້າໄປຫວ່າງໃນພຸ້ນ ບັກຫຳນະ. ເດືອນ 4 ເນາະ. ຝົນຕົກເດືອນມີນາ. ຫຼາຍເມັດເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທັງລົມ ຄັນລົມ ບໍ່ມີລົມນີ້ ສ່ຳຊິແຮງຝົນນະ. ນີ້ພັດຝົນຕົກພັດລົມ. ເຮີ້ຍ ຢ່າຖິ້ມລົງເດ້ລູກ ຢ່າຖິ້ມລົງນະ. ໜາວ ໜາວ ໜາວແຮງເດ້. ໜາວ ໜາວ ກອດເອິກ ກອດເອິກ. ນັ່ງຕັ້ງບັກຫຳນະ. ເຮັດດີໆລູກ ເຮັດດີໆ. ບາດຮຽນບາດຄອຍ ນີ້ລູກ ອ່ະ ໂລດ.
ห่วย นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ โอ้ย คัก เดี๋ยวมันก็ไปอีก เดี๋ยวมันก็มาอีก บุญเขาเจ้า บุญบ้านนาคงไผ่ ทางนั้นลมแฮงบ่จักทางนั้นเด้นะพี่น้อง คือแดงๆ เนาะ เขาเจ้าว่าเขตแดงๆ นะลมแฮง แต่ว่านี่เนี่ยแฮะ แดงๆ พี่น้อง อย่าออกไปลูก เข้ามา นี่แดงๆ ในกล้อง ในกล้องน่ะบ่แดงปานใด แต่ตัวจริงน่ะแดงพี่น้อง อย่าเฮ็ดน้อง บักซี่นอนอยู่นะ มันแม่นอีนมลูก ซี่นอนในตูบนะ เข้ามา ทางนั้นนะ ทางนั้นสิแฮงอยู่ ทั้งฝนทั้งลม แต่ทางนี้มันก็เป็นอันก้อนเมฆแบบว่าอันนั้น หม่องแจ้งหม่องหยัง แต่ว่าหั้นหม่องเฮาซูมกล้องมา นั่นๆๆ ป้าลุง แดงได๋ แดงเนาะ แต่ว่าลมก็ลม ทางหน้านี่มันต้นไม้บ่หลาย มันก็เลยบ่เห็นลมปานใด สຽงลม อุ้ย อึนๆๆ มา มาเลยใส่หมอ โอ้ หนาวสั่นโดดๆ ไปแท้ ไปใส่อีก เนาะ ตู้คือลายทับถ่ายนั่นแหละ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง บักหล่า ยับเข้ามา มดแดงสิกัด พอดีบ่ไงปานใด ฝุ่นเนาะ เขาเจ้าไปคือไปใส่แต่เด็กแท้ ฝนตกเลย บูบูบู เอ๊ะ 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 หำ ยับเข้ามา บูมาเลยลูก หำ ยับเข้ามา เฮ้ย มาซ้อมคนนี่ ทางนี้มืดแฮงอีหลีเนาะ มืดสิแฮงอีหลีทางนี้ โอ้